สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะU สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการคำนวณหุ้นรายวันลาว และก็ฮานอยสี่รอบนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะUก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะทุกคน ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้ลาวสตาร์ของ My Love หลุดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ พรุ่งนี้นะคะให้เด่น 52 98 27 57 96 86 752 698 827 957 596 286 6752 5698 9827 เด่น 52 นะคะ 3 ตัว 4 ตัวตามนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ลาวพัฒนา งวดที่แล้วลาวพัฒนาเข้าตัวเจาะๆนะคะ เจาะเจาะ 8448 นะคะ ก็ดีใจกับทุกท่านเนาะนะคะ ก็เข้าตัวเด่นเลยนะคะ เข้าตัวเด่นทั้งสองตัวนั่นแหละเนาะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ เด่น 89 30 95 85 36 06 3 ตัว 589 630 095 385 836 906 4 ตัว 3589 8630 6095 เด่น 89 นะคะ เรามาต่อกันที่ฮานอยกันค่ะ วันนี้ฮานอยเข้าทุกรอบคือเข้าตัวเด่นนะคะ จับคู่ไม่มีนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ My Love เจลืมเขียนกิจนะคะ ฮานอยเฉพาะเฉยๆ อันนี้เนาะ อันนี้คือเข้าตัวเด่น 1 นะคะ ส่วนฮานอยพิเศษเข้าตัวเด่น 4 ในสูตรมี 41 นะคะ ฮานอยปกติเข้าตัวเด่น 4 กับ 1 นะคะ คือเข้าทั้งสองตัวเลยนะคะ แต่เข้ามา 4551 นะคะ ให้ 46 41 เนาะ เข้ามาขึ้นแต้มอย่างละ ลงแต้มขึ้นแต้มนะคะทุกคน แต่เข้าตัวเด่น 1 กับ 4 นะคะ ส่วนฮานอย VIP ก็เข้าตัวเด่น 4 นะคะทุกคน วันนี้เข้าทุกรอบนะคะสำหรับฮานอยเนาะ ส่วนพรุ่งนี้นะคะฮานอยเฉพาะกิจให้เด่น 58 63 80 50 61 31 058 163 380 65 650 561 831 สี่ตัวนะคะ 1058 5163 6380 เด่น 58 ค่ะ ต่อที่ฮานอยพิเศษเด่น 08 54 81 01 57 47 108 754 481 501 057 847 4 ตัวนะคะ 4108 0754 7481 เด่น 08 ค่ะ มาดูกันที่ปกติค่ะ ฮานอยธรรมดา เขาเรียกฮานอยธรรมดา ฮานอยปกติเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฮานอยปกติเด่น 27 04 75 25 01 41 527 104 475 025 201 741 4527 2104 0475 เด่น 27 นะคะ ต่อที่ฮานอย VIP ค่ะ เด่น 80 64 02 82 69 49 280 964 402 682 869 049 4280 8964 9402 เด่น 80 ก็ครบแล้วนะคะสำหรับหุ้นรอบเย็นเนาะ ส่วนสามรัฐและดาวโจนส์รอบดึก เดี๋ยวรอผล ดาวโจนส์ออกไปแล้วจะคำนวณลงคลิปให้ต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ